สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่ช่องนพดีไซน์นะฮะวันนี้นะครับจะนำวิธีการตัดผมรองทรงสั้นสูงไม่ขาวนะครับแบบง่ายๆนะฮะให้ชมกันเลยนะครับสำหรับช่างใหม่ที่กำลังฝึกฝนอยู่นะฮะ ขอบคุณลูกค้าร้านเล่บาร์เบอร์ที่เป็นแบบให้ในวันนี้นะครับคุณมอสนะฮะตัดโดยช่างนพนะครับผมเริ่มต้นนะครับผมใช้ฟันรองเบอร์2นะครับในการตั้งทรงก่อนนะครับเราก็ใช้เบอร์2ไถขึ้นนะฮะ ไถขึ้นตรงๆนะครับขึ้นเหนือคิ้วไปอีกนะครับเหนือคิ้วรอบบนหัวไปนะครับ รอบหัวไปไถไปเรื่อยๆนะครับตั้งแต่ กลางผมขึ้นไปเลยนะครับว่าต่ำลงมาเราจะใช้เบอร์1อีกนะครับไถให้รอบหัวไปเลยนะครับไถไปเรื่อยๆนะครับ ตรงไหนไถ ที่ไม่เกลี้ยงดูยังเป็นก้อนๆอยู่เราก็ไถซ้ำไปเรื่อยๆนะครับไถซ้ำวนไปวนมาเรื่อยๆนะครับ หลังจากที่เราใช้ฟันรองเบอร์2นะครับไถขึ้นรอบหัวเรียบร้อยนะฮะตอนนี้ผมเปลี่ยนเบอร์แล้วครับเปลี่ยนฟันรองเป็นเบอร์1นะฮะมาไถตั้งแต่ด้านล่างขึ้นไปนะครับไถขึ้นไปประมาณ เหนือใบหูนิดนึงนะครับเพื่อให้เชื่อมต่อกับเบอร์2ที่เราได้ทำไว้ตั้งแต่รอบแรกนะครับ เนี่ยนะครับไถเก็บด้านล่างขึ้นไปนะครับเก็บด้านล่างขึ้นไปนะฮะ ค่อยๆไถแซะเล็มไปเรื่อยๆนะครับเสร็จแล้วเราก็ใช้หวีนะครับในการร่วมไถด้วยนะครับร่วมเก็บรายละเอียดด้วยสำหรับฟันรองเบอร์1เรานะฮะ การใช้หวีนะครับเราก็ต้องฝึกให้ชำนาญนะครับเพื่อจะมาใช้ร่วมกันกับฟันรองนะฮะ เมื่อผมใช้ฟันรองเบอร์1นะครับร่วมกับหวีใหญ่เก็บรายละเอียดด้านล่างของทรงผมนะครับรอบหัวเสร็จเรียบร้อยนะครับก็จะใช้แปรงปัดทำความสะอาด ให้เรียบร้อยนะครับเราก็จะได้ทำงานได้สะดวกขึ้นนะฮะสำคัญมากนะครับแล้วก็ทำความสะอาดปัดเป็นระยะระยะนะครับ มาถึงงานด้านบนนะครับ ผมก็ใช้ปัตเตอร์เลียนเบอร์0นะครับ ร่วมกับหวีใหญ่นะฮะเพื่อจะเก็บด้านบนให้สั้นลงนะครับเนี่ยนะฮะ เดี๋ยวทำให้ดูเป็นตัวอย่างเลยนะครับเนี่ยครับหวีตักขึ้นนะครับหวีตักขึ้นแล้วก็ปัตเตอร์เลียนปาดนะครับปาดออกนะครับ เรายืนอยู่ฝั่งทางขวามือลูกค้าแล้วก็เอาประมาณ ไถออกประมาณครึ่งหัวครึ่งฝั่งหัวนะครับ เนี่ยครับไถให้มันเป็นรูปทรงกลมๆนะฮะ ตั้งแต่ด้านหลังมาถึงข้างหน้านะครับแบ่งประมาณครึ่งหัวนะฮะ อีกครึ่งหนึ่งเราก็ไปยืนไถ อยู่มุมอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ด้านหลังก็เช่นเดียวกันนะครับด้านหลังก็จะแบ่งครึ่งนะฮะ ยืนครึ่งหนึ่งเฉียงๆนะครับแล้วก็จะแบ่งครึ่งจากจอมขวัญลงมานะฮะ อีกฝั่งหนึ่งก็ทำเช่นเดียวกันนะครับ ด้านบนก็เช่นเดียวกันนะครับ เราก็ยืนอีกฝั่งหนึ่งนะฮะเราก็เก็บประมาณครึ่งหนึ่งนะฮะที่เรา ยังไม่ได้ตัดนะครับเอาให้มันกลมๆนะครับ มอง ดูแล้วนะครับกลมกลืนนะฮะ เก็บไถไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าจะกลมกลืนนะฮะ ในส่วนของด้านหน้านะครับผมก็ จะใช้หวีนะครับช้อนขึ้นนะครับตักขึ้นแล้วก็ตัดปลายนะฮะ ตามนี้เลยนะครับตามรูปเลยช้อนขึ้นแล้วก็ตัดปลายออกนะครับ ช้อนขึ้นแล้วก็ตัดปลายออกนะครับ เนี่ยฮะ ก็ต้องถามลูกค้าก่อนนะครับว่าจะเอาประมาณไหนนะครับ ลูกค้าก็จะสั่งเราว่าเอา เหนือคิ้วกลางหน้าผากมั่งนะครับ หรือว่าขอบบนก็แล้วแต่ลูกค้าเลยนะครับแล้วก็เล็มปลายผมนะฮะ เนี่ยนะครับก็จะได้ประมาณนี้เลย หรือลูกค้าไม่พอใจอยากจะเอาขึ้นอีกก็ได้นะครับแล้วก็เล็มออกอีกได้เลยนะครับ ตามที่ลูกค้าสั่งเลยนะครับ ตัดไปแล้วก็ให้ลูกค้าดูว่าพอดีไหมนะครับถามลูกค้าว่าพอดีแล้วแล้ว ก็พอได้เลยนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับเราก็จะใช้กรรไกรฟันปลานะครับใช้วิธีเดิมเลยครับเอาหวีตักขึ้นนะครับให้ผมโผล่มาประมาณ1เซนติเมตรนะครับแล้วก็สับตรงปลายผมนี่แหละครับสับไปวนไปให้รอบหัวนะครับ หลังจากที่เราสับเรียบร้อยนะครับ สับรอบหัวเรียบร้อยแล้วก็ ปัดเศษผมให้ลูกค้านะครับ ปัดรอบหัวเลย ปัดออกให้เกลี้ยงๆนะครับ เราจะได้เห็นนะครับเนื้องานเรา เราก็จะได้เห็นจุดบกพร่องแก้ไขนะครับ เราก็จะมีขั้นตอนต่อไปก็คือการ กันขอบให้ลูกค้านั่นเองนะฮะ ผมก็จะใช้ปัตเตอร์เลียนตัวเล็กนะครับ ในการกันขอบนะฮะ เนี่ยครับ เริ่มจากการกันจรก่อนเลย จะเห็นว่า ผมใช้หวีเล็กนะครับในการ เก็บ รายละเอียดเล็กๆน้อยๆนะครับ ร่วมกับปัตเตอร์เลียนตัวเล็กนะฮะ ก็ตรงไหนที่ยังไม่เนียนเราก็ใช้หวีเล็กแต่งไปด้วยนะฮะ พร้อมกับการกันไปด้วยเลยนะครับ เราก็จะได้เก็บรายละเอียดกับการกันไปพร้อมๆกันไปเลยนะครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับ ต่อไปนะครับแล้วก็ทำความสะอาดให้ลูกค้าให้เรียบร้อยนะครับ ทีนี้เรามาดูภาพก่อนตัดนะครับ เอามาให้ดูก่อนนะครับ ว่าจะเปลี่ยนแปลงไปแค่ไหนไปดูกันเลยครับ หวังว่าคงจะมีประโยชน์สำหรับช่างที่ฝึกใหม่อยู่นะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับ ผมนพดีไซน์สวัสดีครับ